อย่าขุ่นเคืองเจ้าเด็กแห่งป่าขนมหวานนักเลย เพราะนั่นคือจิตใจแข็งแกร่งที่ปรารถนาจะปกป้องชีวิตและแสงสว่าง ข้ารอเจ้าอยู่แล้ว ข้ารับรู้ได้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากรากไม้มากมายที่หยั่งลึกลงไปใต้ผืนดิน ว่าคุกกี้ผู้มีพลังแห่งน้ำแข็งและหิมะที่ใสสะอาดกำลังจะมาหาข้า ข้ารู้อยู่แล้ว มีผู้ที่ต้องการจะขัดขวางความปรารถนาของเหล่าชีวิตที่ต้องการกลับคืนสู่ธรรมชาติอยู่ ถ้าถึงขนาดที่สามารถส่งผลกระทบถึงป่าแห่งนี้ได้ละก็ คงไม่ใช่พลังของคุกกี้ทั่วๆไปแน่นอน ใช่แล้ว ถ้าพูดให้ชัดๆก็คือ สถานที่ที่พลังแห่งชีวิตมุ่งหน้าไปก็คือ ดินแดนความมืดแห่งทวีปบีสต์ยีสต์ บรรดาผู้ที่กำลังวางกลอุบาย รวมทั้งร่ายคำสาปและความมืดมนแก่โลกนี้ พวกมันอยู่ที่นั่น ดูเหมือนว่ากำลังรวบรวมพลังแห่งชีวิตที่ถูกปฏิเสธในโชคชะตา เพื่อสร้างสิ่งต้องห้ามอันขัดต่อกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติอยู่ หากว่าเป้าหมายที่พวกนั้นกำลังกระทำอยู่อย่างเปิดเผยสำเร็จลุล่วงละก็ ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สมดุลและกฎระเบียบของธรรมชาติจะพังทลายลงไป ลมเปลี่ยนทิศแล้ว ฟังอยู่สินะ คุกกี้นักธนูแห่งสายลม คิดจะไปตรวจตราที่ทวีปบีสต์ยีสต์ดูบ้างหรือเปล่าล่ะ จงระวังตัว อย่าให้ได้รับบาดเจ็บล่ะ